ฟุตบอลชายไทยหลังจากเก็บ สาม คะแนนแรกได้แล้วมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับ ไปติดตามจากรายงานครับ
ប្រកួតស៊ីហ្គេមមោទកភាពក្រៃបារហ្គេមសម័យដែលចូលសន្តិភាព។
บรรยากาศที่สนามปรินซ์สเตเดียมของสโมสรวิสาขาทีมลูกหนังชื่อดังของกัมพูชา สังเวียนเปิดสนามซีเกมส์ของฟุตบอลชายทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ลงเตะเกมแรกเจอกับสิงคโปร์ แฟนบอลไทยที่จองตั๋วฟรีได้ทันเข้ามาให้กำลังใจหนาแน่นพอสมควรนำโดยนายเชิดเกียรติอัฏฐกรเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญและแฟนบอลบางส่วนที่เดินทางตามมาเชียร์จากเมืองไทย เกมนี้โค้ชระอิสระศรีทโรจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม ส่งแกนหลักลงครบครันนำโดยอิรฟานดอลล็อกกัปตันทีมชานรงค์พรหมศรีแก้วปั้นเกมในแดนกลางร่วมกับประเชษฐ์ท่อสนิทและอาชิตพลคีรีรมโดยมีธีรศักดิ์เผยพิมายรับบทหน้าเป้า รูปเกมแม้ว่าทีมไทยทำได้ดีในการออกสตาร์ททัวร์นาเมนต์เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งสร้างจังหวะจบสกอร์เน่งๆได้เยอะแต่ว่าใช้โอกาสเปลืองและปล่อยให้คู่แข่งมีช่องโจมตีง่ายเกินไปเป็นสิ่งที่ต้องเร่งปรับปรุงแก้ไขก่อนลงเตะนัดสองกับมาเลเซีย ถือเป็นก้าวแรกที่ดีในการพัฒนาตามแผนระยะยาวสู่รอบคัดเลือกกีฬาโอลิมปิก
ครับอย่างแรกก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่ที่มาเชียร์และให้กำลังใจแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักเตะทุกคนครับ ก็อย่างแรกเลยวันนี้สิ่งที่ดีก็คือเราเรา ได้ชัยชนะนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราต้องปรับปรุงเพราะว่าเรายังเปิดโอกาสให้คู่สู้ที่เขามีโอกาส โจมตีเราอยู่นะครับแล้วก็มีหลายๆช็อตที่เราก็ทำได้ดียังใช้โอกาสเปลือง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในในเกมนี้ที่เราจะมี เราจะเห็นข้อบกพร่องต่างๆเพื่อปรับปรุงในแมตช์ต่อไปครับผม ครับอย่างแรกเลยเรื่องเรื่องของสกอร์จริงๆแล้วเรื่องสกอร์ไม่ได้มีปัญหาครับเป็นแค่ว่าอาจจะเรื่องของโอกาสมากกว่าโอกาสที่เราแบบ มีโอกาสแบบ เหน่งๆแล้วกันนะมีโอกาสจะทำประตูได้เนี่ย มันควรจะเป็นประตูตรงนี้ผมว่าตรงนี้เราต้องไปแก้ไขนะครับแล้วก็ในช่วงห้าวันเนี่ยอย่างแรกเลยเรื่องของ Recovery แล้วก็เรื่องของ การเพิ่มเติมในส่วนที่ที่เรายังขาดหายอยู่นะครับตรงนี้น่าจะมีเวลาพอสมควรที่จะแก้ไขครับผม ครับโดยโดยความตั้งใจเดิมอยู่แล้วครับผมอยากให้เด็กๆได้สัมผัสเกมแรกให้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่า ยิ่งเรามีแมตช์ต่อๆไปถ้าทุกคนมีโอกาสได้ลงเล่นมันเราอยากใช้ทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าจำนวนผู้เล่นที่ในในในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับมันต้องหมุนทุกคนต้องเล่นได้แต่ผมอยากให้สัมผัสเกมตั้งแต่เกมแรกเลยก็ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดีโดยเฉพาะคนที่เล่นสิบเอ็ดคนแรกแล้วก็คนที่ลงไปแทนเพื่อนด้วยครับ
ขณะที่เจ้าไม้อาชิตพลคีรีรมกองหน้าจากสโมสรเอาส์บวกในเยอรมันโชว์ฟอร์มโดดเด่นยิงหนึ่งและจ่ายหนึ่งชื่นชอบการเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายมีอิสระและรู้สึกสนุกมั่นใจกับการเล่นฟุตบอล
ก็ รู้สึกก่อนแรกก็ต้องขอบคุณทางโค้ชครับที่ให้โอกาสครับ ผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสนุกในการเล่นฟุตบอลครับกับทั้งทีมแล้วก็ดีใจกับเพื่อนทุกคนครับ ใช่ครับแล้วก็ใช่ดีใจที่ยิงได้ครับ ผมก็รู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้นครับมีความมั่นใจ แล้วก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเป้าหมายของเรามัน ไปในทิศทางที่ดีครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์ในวันนี้ครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจครับที่มีแฟนๆมาคอยเชียร์ตลอดครับ ต่อแชมป์ครับ
หลังจากนี้ฟุตบอลชายไทยจะมีเวลาฟื้นฟูร่างกายและลงซ้อมถึง ห้า วันก่อนลงเตะกับมาเลเซีย หก พฤษภาคมที่สนามปรินซ์สเตเดียมเวลา สิบหกนาฬิกา ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่ม บี เวียดนามชนะลาว สองประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มแรกเช่นเดียวกัน ทางด้านบิ๊กหยิมนายยุทธนาหยิมการุณผู้อำนวยการฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กล่าวถึงซีเกมส์ว่าเป็นบททดสอบสำคัญก้าวแรกสู่เป้าหมายใหญ่ในปีหน้าของทีมชุดนี้
คือจริงๆทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นะเรา เตรียมทีมมาตั้งตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่เดือนกันยานะครับ จริงๆเป้าหมายเนี่ยเราต้องการที่จะไปคัดโอลิมปิก นะครับในบอล ยู ยี่สิบสาม ซึ่งซึ่งหลังทัวร์นาเมนต์ของซีเกมเนี่ยก็จะมี สามสี่ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับอันนี้เตรียมทีมเกมแต่ผมคิดว่าการที่เรามาเล่นบอลซีเกมเนี่ยเราอยากเห็นภาพรวมในอาเซียนด้วยกันนะครับว่ากระแสฟุตบอลเนี่ยนะครับเราได้ ซีเกมมาเนี่ยผมคิดว่าทำให้ทีมฟุตบอลในประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนเนี่ยนะครับ ก็ตื่นตัวกันผมคิดว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ แล้วสำหรับทีมไทยเนี่ยก็มองว่าเกม ซีเกมเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะในการที่จะไปต่อในรายการอื่นต่อๆไปครับครับ
วันนี้ช้างศึกซีเกมส์วางโปรแกรมลงสระยืดเหยียดกล้ามเนื้อพักฟื้นร่างกายไม่มีการฝึกซ้อมในช่วงเย็น ส่วนนักกีฬาไทยประเภทอื่นๆที่มีคิวลงแข่งขันวันนี้ได้แก่หมากรุกคริกเก็ตและฮอกกี้ในร่มสกลการบุตรถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุตรรายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาครับ